นิทาน หนูหน่อยผู้กล้าหาญ
คำแนะนำ นิทานเรื่องนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ สามถึงหก ปี นิทานเรื่องนี้จะช่วยส่งเสริมทักษะ Ef และการป้องกันยาเสพติดในเด็ก
ณ ป่าใหญ่ที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสัน มีกระรอกน้อยตัวหนึ่งชื่อหนูหน่อย หนูหน่อยเป็นกระรอกที่ฉลาด และชอบช่วยเหลือเพื่อนๆเสมอ
วันหนึ่ง คุณยายกระต่ายขอให้หนูหน่อยไปเก็บแครอทวิเศษที่อยู่ในทุ่งกว้าง เพื่อนำมาทำซุปแครอท คุณยายกระต่ายบอกว่า หนูหน่อย หนูจะต้องจำให้ดีนะ มีสามอย่างที่หนูต้องทำ หนึ่ง เดินไปทางซ้ายสุดทาง สอง ข้ามสะพานไม้เก่า สาม มองหาแครอทวิเศษที่มีใบสีม่วงเท่านั้น
หนูหน่อยตั้งใจฟังอย่างดี แล้วรีบออกเดินทาง ขณะที่กำลังเดินไปตามทาง หนูแพนด้าก็ชวนหนูหน่อยเล่นลูกบอล หนูหน่อยนึกขึ้นได้ว่าต้องทำตามคำสั่งของคุณยาย เลยตอบไปว่า เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ หนูต้องไปเก็บแครอทให้คุณยายก่อน หนูหน่อยท่องจำในใจ สายสุดทาง ข้ามสะพาน ใบสีม่วง
หนูหน่อยเดินไปจนถึงทุ่งกว้างตามคำสั่ง คุณยายบอกว่า แครอทวิเศษมีใบสีม่วง แต่ที่ทุ่งนั้นมีแครอทมากมาย ทั้งใบสีเขียว สีแดง และสีเหลือง แต่หนูหน่อยจำได้ดีว่าต้องเลือกเฉพาะแครอทที่มีใบสีม่วงเท่านั้น หนูหน่อยเลือกหยิบมาอย่างตั้งใจจนครบ
ทันใดนั้นเอง มีนกฮูกตัวหนึ่งบินลงมา มันทำท่าทางเหมือนจะเจ็บปีก แล้วยื่นซองขนมสวยๆ ให้หนูหน่อย พร้อมพูดว่า หนูหน่อย หนูดูเหนื่อยนะ กินขนมนี้สิ รับรองว่าอร่อย และทำให้หนูแข็งแรงขึ้น หนูหน่อยมองไปที่ซองขนม มันดูไม่เหมือนขนมที่แม่เคยให้กินเลย หนูหน่อยนึกถึงคำสอนของคุณพ่อที่เคยบอกไว้ว่า ถ้ามีใครยื่นของที่ไม่คุ้นเคยให้ หรือบอกว่าจะทำให้เราสนุกหรือเก่งขึ้นแบบแปลกๆ ต้องรีบปฏิเสธและบอกผู้ใหญ่ทันทีนะลูก
หนูหน่อยจำคำพูดของคุณพ่อได้ดี หนูหน่อยส่ายหน้าแล้วตอบอย่างหนักแน่นว่า ขอบคุณค่ะ แต่หนูไม่รับของจากคนแปลกหน้าค่ะ แล้วรีบเดินกลับบ้านทันที นกฮูกแปลกใจมากที่หนูหน่อยฉลาดขนาดนี้
หนูหน่อยนำแครอทวิเศษกลับมาให้คุณยายกระต่ายสำเร็จ คุณยายชมเชยหนูหน่อยว่า หนูหน่อยเก่งมากเลย ที่จำคำสั่งได้ทุกอย่าง และที่สำคัญ หนูรู้จักปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีด้วย หนูเป็นกระรอกที่กล้าหาญจริง ๆ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การที่เราจำคำสั่งที่สำคัญได้ดี เหมือนที่หนูหน่อยจำคำสั่งเก็บแครอทจะช่วยให้เราทำงานสำเร็จและปลอดภัยได้ และการรู้จักสังเกต การยับยั้งชั่งใจ ปฏิเสธของที่ไม่ดีจากคนแปลกหน้า เหมือนที่หนูหน่อย ปฏิเสธขนมจากนกฮูก จะช่วยให้เราปลอดภัยจากอันตรายทุกอย่างที่มองไม่เห็น และสุดท้าย การมุ่งเป้าหมาย ถ้าเราตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมาย เราก็จะประสบความสำเร็จ
การป้องกันยาเสพติด ทำไมหนูหน่อยถึงไม่ยอมรับขนมจากนกฮูก เพื่อให้เด็กได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ และเชื่อมโยงกับเรื่องความปลอดภัย และถ้ามีคนแปลกหน้าให้ของที่ไม่รู้จัก หนูจะทำอย่างไร เพื่อให้เด็กได้วางแผนการปฏิบัติ เมื่อเจอสถานการณ์จริง นิทานเรื่องนี้จะช่วยให้เด็กได้ฝึกทบทวนข้อมูล การยั้งคิดไตร่ตรอง และประยุกต์ใช้ความรู้ เรื่องการป้องกันตัวจากคนแปลกหน้า ได้อย่างเป็นรูปธรรม
การนำไปใช้ได้จริงสำหรับนิทานเรื่อง หนูหน่อยผู้กล้าหาญได้ใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนเรื่อง Ef และการป้องกันยาเสพติดในเด็กปฐมวัย ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เช่น เด็กเปิดรับชมนิทานที่บ้านพร้อมผู้ปกครอง และประชาสัมพันธ์ในช่องทางออนไลน์ต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook
นิทานจบแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ